น็อค RD รุ่น Demon นะครับไม่ได้มีดีแค่กันสมองไหลหรือไม่ได้มีดีแค่เฟี้ยวเพราะเขาเฟี้ยวอยู่ทุกอนูอยู่แล้วนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพวกเราทีมงาน Auto to Speed นะครับผมอยู่กับผมดีเจกร นะครับ วันนี้จะมารีวิวหมวกกันน็อค RD Demon ตัวใหม่ล่าสุดจาก Random นะครับแต่มารอบนี้นะครับเขามีทีเด็ดอย่างไรไปดูกันนะว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างจากหมวกกันน็อครุ่น Demon ตัวนี้นะครับ มาเจาะรายละเอียดกันเลยใกล้ๆ เริ่มกันตั้งแต่ข้างหน้าเลย ตัวนี้ชิว วัสดุเป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับผม สีสวยสีอิริเดียมนะฮะ แล้วก็ข้างหน้าจะมี พิเศษกว่ารุ่นอื่นก็จะสามารถล็อกได้ น้องๆหนูๆขับสัก200มันก็จะไม่เปิดขึ้นมาเองแล้ว ทีนี้มันก็จะล็อกตรงนี้ปุ๊บ ถ้าจะเปิดก็แค่ยกขึ้นมาตรงๆแค่นี้นะครับ แล้วก็ช่องลมนี้จะด้านหน้าช่องลมจะใหญ่มาก สามารถรับลมรับตรงนี้ไม่จะโผล่ตรงนี้ไล่ฝ้าที่เกิดจาก ความชื้นในหมวกกันน็อกหรือความร้อนข้างนอกข้างในไม่สัมพันธ์กันนะครับ ก็ช่องลมด้านบน มาดูกันเลย อันนี้ปิดอยู่ อันนี้เปิดแล้วบัลเลอร์บาร่า ใหญ่โตมโหฬารเข้าจากด้านหน้ามันก็จะออกรูนี้ เห็นกันนะ ใหญ่มากๆเลย นะครับผม วัสดุหมวกก็จะเป็น Super High Impact Resistant Polycarbonate นะครับผมก็จะ ใส่สบายแล้วก็น้ำหนักไม่ได้เยอะเท่าไหร่ นะครับผมแล้ววัสดุที่เสริมเข้าไปพิเศษก็คือยางพารา ตัวนี้ก็จะมียางพาราผสมอยู่ด้วย มันก็จะช่วยให้ยืดหยุ่นแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นนะครับ ซับแรงกระแทกได้ดีเลยทีเดียวและสิ่งที่วัยรุ่นทุกคนต้องรู้นะครับผมทรงหมวกจะเป็นสไตล์สปอร์ตสปอร์ตจ๋าเลย นะครับผม ด้านหลังก็จะสปอยเลอร์นี่แบบโคตรเท่ เท่จริงๆ ผมยังชอบเลย หมวกเป็นสไตล์สปอร์ตนะครับผม แล้วก็ด้านใน จะมีinternal sun visor เปิดอย่างนี้ปุ๊บตัวแว่นจะลงมาค่อนข้างลึกเลยทีเดียวแสงด้านนอกก็จะไม่เข้าไปด้านใน ไม่มากอาจจะเข้าแต่มีไม่มากนะครับผมแล้วก็ตัวนมภายในก็จะป้องกันแบคทีเรียนะครับผม ไม่ค่อยอับชื้น ไม่มีความอับชื้นเพราะว่าออกแบบมาดีนะครับ นุ่มสบาย มีแผ่นกันลมด้านหน้ากันลมหวนด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง บอกเลยว่า เสียงลมอาจจะไม่มีสักเท่าไหร่นะครับ สามารถถอดซักได้ทุกชิ้นไม่ว่าจะเป็นนวมแก้มซ้ายขวานวมกลางข้างบนนะครับถอดซักได้แน่นอน นะครับผม ก็หมวกใบนี้รองรับการติดตั้งบลูทูธแน่นอนไม่ต้องห่วงเรื่องของโลกอนาคตลูกค้าอยากจะติดบลูทูธติดได้แน่นอนทุกใบไม่มีอาการเจ็บหูนะครับ ก็ไปกันที่สายรัดคางด้านล่างก็จะเป็นระบบแบบ Quick Release ตัวนี้เป็น Grip Lock ปึ๊บ ถอดใส่ง่ายใช้ในเมืองนี่คล่องตัวมากๆเลย หมวกใบนี้จะมีทั้งหมดด้วยกัน 5 ลายนะครับ สิ่งที่พิเศษเลยสำหรับหมวกที่ขายในประเทศไทยตอนนี้แบรนด์ไทยทั้งหลายไม่มีให้ เรามีแถมเสื้อจาก Demon สวยๆอีกหนึ่งตัวนะครับ แถมกันทุกใบ สวยทีเดียวดูด้านหลังดูด้านหลัง เป็นแบบนี้นะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง ยังไม่พอ แถมแมสเพิ่มแรงม้าให้อีกหนึ่งอัน กันโควิดนะครับ สวยเลยมีพิเศษอีกหนึ่งอันก็คือขาติดกล้อง GoPro หรือกล้อง Action Camera นะครับผมแถมให้อยู่ในกล่องนะครับผมตัวนี้มีตัวฐาน Housing แล้วก็เป็นกาวสองหน้านะครับ พิเศษมากๆเลย เดี๋ยวมาลองใส่ให้ดูกันเลยดีกว่าว่า feeling ในการสวมใส่มันเป็นยังไง นะขอใส่ม่วงก่อน ใส่กันเลย โอเค มันก็จะ ใส่สบายอยู่นะครับผมหูก็ไม่มีอะไรกดทับเท่าไหร่ ถือว่าดีเลย นะครับตอนนี้แล้วก็แว่นเดี๋ยวลองกดแว่นให้ดูนะครับ เนี่ยลงมาลึกมากๆฮะ ดูด้านข้างด้านข้าง ดูด้านหลังด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ฮะสปอยเลอร์ก็จะทำมาสวยเลยครับ เป็นกระหมวกแบรนด์ยุโรปดังๆนะครับผม มุมมอง กว้างขวางดีฮะ ไม่ต้องกลัวว่าจะขับเร็วแล้วจะมองด้านข้างไม่เห็นนี่เห็น ไม่เห็นนี่ตอนนี้ยังไม่เห็นนิ้วเลย คือกว้างมากๆนะครับผม คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ส่วนเรื่องชิว สีจะออกชาๆสู้แดดได้แน่นอนเพราะน้ำหนักตัวนี้ก็ไม่มากนะครับประมาณ 1,600 กรัม ถือว่าไม่หนักไปไม่เบาไปสำหรับราคา RD Demon ตัวนี้นะครับผมอยู่ที่ 1,950 บาท สามารถมาลองได้ที่หน้าร้านได้เลยนะครับผมมีทุกสีทุกไซส์สั่งซื้อกันใน Shopee Lazada ในทางออนไลน์หรือในทาง Facebook Line แอดได้หมดครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมต้องล่ำลากันไปก่อนนะฮะกับรีวิวหมวกกันน็อค RD Demon ตัวนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ